ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กับ Realme C ห้าห้า ครับเขาเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Realme นะครับ ตัวนี้เนี่ยมาด้วยกัน สอง สเปคนะครับ ก็จะมีตัว แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาจะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ตัว แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ มี สอง สี มีสีดำแล้วก็มีสีทองนะครับเพื่อนๆ สวยทั้ง สอง สีเลย ตัวนี้นะครับสเปคของเขาเนี่ยได้หน้าจอขนาดใหญ่อยู่ที่ หกจุดเจ็ดสอง นิ้วนะครับ ความละเอียดของตัวจอเนี่ยเป็น Full เอช ดี Plus Refresh Rate จอสูงอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ครับ ซี พี ยู เป็นของ MediaTek Helio จี แปดสิบแปด นะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับก็อย่างที่ผมแจ้งราคาไปเนาะมี สอง หน่วยความจำก็คือตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ยจะมาพร้อมกับแรมหก ตัว สองร้อยห้าสิบหก เนี่ยจะมาพร้อมกับแรมแปดนะครับ ก็ตัวนี้กล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านครับ กล้องหลังเป็นกล้องหลังคู่ เอ ไอ นะครับผมมีความละเอียดอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้าน แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นเลนส์ depth นะครับเพื่อนๆ ก็ฝาหลังค่อนข้างสวยนะครับ โมดูลกล้องก็ทำออกมาได้สวยเนาะเนี่ยครับแบบนี้เลย แล้วก็ในส่วนตัวแบตเตอรี่ก็ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ มาพร้อมกับ SuperVOOC สามสิบสาม วัตต์ครับ พอร์ตเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ แจ็ค สามจุดห้า ยังอยู่ ดีไซน์ตัวเครื่องเป็นขอบเหลี่ยมนะครับเพื่อนๆ สวยมากเลย แล้วก็เนี่ยครับประมาณนี้เลยนะครับผม ตัวนี้นะครับรองรับแค่ สี่จี แอล ที อี นะครับ ในส่วนตัว Wi-Fi เนี่ยจับสัญญาณได้ทั้งตัว สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็ ห้า กิกะเฮิรตซ์ครับ มี สอง รุ่นนะครับผม ย้ำอีกครั้งหนึ่ง แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทำออกมา สอง สีแบบนี้ครับ สวยๆ แบบนี้เลย